สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันกับเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Hyundai H วัน นะครับเป็นลายยอดนิยมเลยนะครับเป็นล้อขอบสิบหกนะครับเป็นล้อออกมาประมาณปีสักหนึ่งเก้าบวกลบแล้วกันนะนะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับราคาถือว่าสูงนะถ้าท่านไปเบิกใหม่ นะครับสี่วงล้อเปล่าต้องมี สี่หมื่น บาทบวกนะครับ ต่อวงนี่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับซื้อร้านเราถูกกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้วิธีดู นะครับล้อแท้ของ Hyundai H วัน นะครับจะไม่มีตา เอช วัน หรือไม่มีตาที่ว่าบ่งบอกถึงผู้ผลิตเลยนะครับจะบอกเพียงแค่ว่าผลิตที่ไหนนะครับเช่นล้อตรงนี้ผลิตอยู่โรงงานบ้านเรา นะครับเป็นสเปคหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า จุดเจ็ด นะครับตัวนี้นะแล้วก็สิบหกกว้างหกนิ้วครึ่งออฟเซ็ตห้าสิบหกนะครับอ่าตัวนี้เป็นล้อแท้นะ นะครับ อ่าตัวนี้เป็นล้อแท้เลยนะนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณอ๋องปิดไฟหน่อยนะครับอ่า ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Hyundai H วัน หรือ Hyundai ที่เป็นหกรูมาตรฐานได้ทุกคัน นะครับทั้งชุดราคาไม่แพงพร้อมยางเราก็มีสนใจสอบถามมาได้นะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ